สวัสดีแฟนพรีเมียร์ลีกทุกคนนะครับวันนี้สามทุ่มนะครับก็จะมีการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอาร์เซนอลเราก็จะลงทำการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับโดยจะเป็นการออกไปเยือนคราเวนคอตเทจของทางด้านฟูแล่มนะครับทีมร่วมกรุงลอนดอนอีกทีมหนึ่งนะครับก็เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ซึ่งฟูแล่มเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ทำผลงานได้ดีมากๆนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยโดยเฉพาะเกมในบ้านนะครับดูเหมือนว่าจะยังไม่มีทีมไหนนอกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนิวคาสเซิลแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับที่ไปเก็บแต้มออกมาจากทางด้านคาเวนคอตเทจของทางด้านฟูแล่มได้นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามจากข้อมูลที่ Prime Video Sport ให้มาเนี่ยก็จะเห็นว่าอาร์เซนอลเราเนี่ยก็เป็นทีมที่เก็บแต้มได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะครับในฐานะที่เป็นทีมเยือนนะครับแข่งไป สิบสาม ครั้งเนี่ยได้มา สามสิบเอ็ด แต้มนะครับก็มีแมนเชสเตอร์ซิตี้ตามมาเป็นอันดับสองนะครับที่เอ่อยี่สิบเจ็ด แต้มแม้ว่าจะแข่งไปแล้ว สิบสี่ นัดมากกว่าอาร์เซนอลหนึ่งนัดก็ตามนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเอาแข่งไป สิบสาม นัดนะครับในฐานะทีมเยือนก็เก็บมาได้ ยี่สิบ แต้มตามมาด้วยไบรตันนะครับสิบสอง นัด สิบเก้า แต้มนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสิบสอง นัด สิบแปด แต้มนะครับแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์สิบสาม นัด สิบแปด แต้มนะครับถือว่าอาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมที่ทำผลงานในการเป็นทีมเยือนได้ดีมากๆผมจำได้สมัยตอนที่อาร์เซนเวนเกอร์ทำทีมในช่วง สองสาม ฤดูกาลท้ายๆอ่ะอาร์เซนอลมีปัญหากับการเล่นเป็นทีมเยือนมากๆนะครับคือการออกไปเล่นเป็นทีมเยือนของอาร์เซนอลเนี่ยมันเก็บแต้มไม่ค่อยได้เสมอได้ก็ถือว่าได้ตามเป้าแล้วอะไรเงี้ยนะครับเอ่อพอมาถึงสมัยของมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยเริ่มที่จะเห็นอะไรดีขึ้นก็ไม่ได้มีความน่าเป็นห่วงในเกมทีมเยือนมากนักโดยเฉพาะแน่นอนแล้วในฤดูกาลนี้นะครับทำได้อย่างยอดเยี่ยมดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกในเวลานี้ด้วยนะครับเอ่อนอกจากนี้เนี่ยอาร์เซนอลก็ยังเป็นทีมที่มีผลการแข่งขันที่ดีมากๆนะเวลาที่เจอกับฟูแล่มเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามีหลายสิ่งหลายอย่างนะที่ในเชิงสถิติแล้วที่จะทำให้แฟนอาร์เซนอลเนี่ยสามารถจะตั้งความหวังกับสามแต้มได้นะครับแน่นอนว่ามันก็คงจะไม่ใช่ทุกอย่างที่เข้าทางเรานะครับแต่ว่าก็ถือว่าการที่มีสถิติ head to head ออกมาดีแล้วก็สถิติการเล่นทีมเยือนโดยวันนี้เรามาเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยแล้วสถิติมันดีก็ถือว่ามันทำให้แฟนบอลสบายใจไปได้เยอะนะผมว่าสบายใจไปได้เยอะอย่างการเล่นกับเอเวอร์ตันนะถึงแม้ว่าเอเวอร์ตันจะเป็นทีมบ๊วยแต่ว่าสถิติที่เราเจอกับเขาเนี่ยเราทำได้ไม่ค่อยดีแล้วก็กลายเป็นว่าเราก็แพ้กลับมาท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็สเปอร์ได้เล่นในบ้านสถิติเนี่ยซิตี้มาแพ้สเปอร์บ่อยมากกลายเป็นว่าสุดท้ายซิตี้แพ้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นสถิติมีไว้ทำลายก็จริงแต่ว่าในบางครั้งมันก็ตามหลอกหลอนเราเหมือนกันนะแต่ว่าวันนี้สถิติเนี่ยดูเป็นใจให้กับอาร์เซนอลจริงๆนะครับแล้วผู้ตัดสินในวันนี้ก็เป็นทางด้านเดวิดคูดนะครับซึ่งลงทำหน้าที่ใน ฤดูกาลนี้ให้กับอาร์เซนอลไปสองครั้งเนี่ยนะครับอาร์เซนอลก็ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับก็ลงตัดสินให้กับอาร์เซนอลในเกมที่เราเอาชนะออกฟอร์ดยูไนเต็ดใน เอฟ เอ คัพนะครับเราก็ชนะไปได้สามประตูศูนย์แล้วเราเจอกับทางด้านดังด้านเอเวอร์ตันนะครับเราก็แพ้เอเวอร์ตันไปศูนย์ประตูหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยอาร์เซนอลเราก็มาเยือนฟูแล่มนะครับด้วยสภาพทีมที่ก็ต้องเรียกว่าเข็นกันสุดฤทธิ์นะครับทุลักทุเลเหมือนกันเพราะว่ากองหน้าเนี่ยก็ต้อง test จนถึงนาทีสุดท้ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเลนโดทอสซาเอดินเคเทียรวมถึงกาเบรียลเชซุสนะครับล่าสุดเนี่ยตามข่าวเนี่ยบอกว่าปืนเนี่ยจะต้องรอเช็คอาการของมาร์ตินโอเดการ์ดนะครับถึงแม้ว่ามีแนวโน้มที่จะกลับมาลงสนามได้ในเกมนี้นะครับโดยนัดแรกที่เจอกันเนี่ยมาร์ตินโอเดการ์ดก็โดดเด่นนะครับทำผลงานได้ดีพาทีมเอาชนะฟูแล่มมาได้นะครับสองประตูหนึ่งเคียนเทนี่วันนี้ก็หายป่วยกลับมาเป็นทางเลือกให้กับมิเกลเดต้านะครับแต่ก็เชื่อว่าน่าจะยังใช้อเล็กซานเดอร์ซินโกเหมือนเดิมนะครับส่วนสิ่งที่น่าจับตานะครับนอกเหนือจากเคสของมาร์ตินโอเดการ์ดที่ป่วยแต่ก็นั่นแหละก็เชื่อว่าน่าจะลงได้เนี่ยนะครับแล้วก็มีกาเบรียลเชซุสแล้วก็เลนโดทอซานะครับที่ตามข่าวล่าสุดเห็นว่าทั้งคู่เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นตัวเลือกให้กับมิเกลเดต้านะครับในการเจอกับฟูแล่มคืนนี้ตามรายงานของโกนะครับเชซุสเนี่ยก็อย่างที่เราบอกว่าจอจอจะกลับมาหลายวันแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้มีข่าวว่าไอต้าจะหนีไปโปรตุเกสด้วยแต่ก็เห็นว่าสุดท้ายแล้วไม่ได้เอาไปนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าให้พักผ่อนให้มากที่สุดเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการทำศึกกับฟูแล่มก็เป็นไปได้นะครับรออีกไม่นานนะครับเดี๋ยวรายชื่อเนี่ยน่าจะออกมาแล้วนะครับเต็มที่ผมว่าก็มีชื่อเป็นตัวสำรองนั่นแหละทั้งคู่ส่วนตัวจริงก็น่าจะใช้พวกมาร์ติเนลลี่ริสเนลเซนแล้วก็ทางด้านบุกโยซาก้านะครับเอมิลสมิธโรก็พร้อมลงสนามนะครับแต่เชื่อว่าด้วยฟอร์มของเจ้าตัวที่ยังไม่น่าไว้ใจในช่วงนี้ก็ยังไม่ไม่น่าจะได้ลงสนามนะครับก็น่าจะส่งแฟนบอลอาร์เซนอลไปติดตามเกมเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณนะครับ